ในภาษา Python ครับกรณีที่เรามีข้อมูลประเภท Tuple เราสามารถทำซ้ำข้อมูลสมาชิกใน Tuple โดยใช้สัญลักษณ์การคูณหรือว่าเครื่องหมายดอกจันได้นะครับ จากตัวอย่างนะครับผมมีตัวแปร item นะครับเป็นตัวแปรประเภท Tuple เก็บข้อมูลสมาชิก 3 ตัวก็คือ Python Java C Sharp นะครับต้องการจะทำซ้ำข้อมูล 3 ตัวนี้นะครับขึ้นมาเพิ่มอีก 1 ชุดเป็น 2 ชุดนะครับ ก็จะ ระบุคำสั่งนะครับก็คือสร้างตัวแปร data ขึ้นมานะครับมีค่าเท่ากับ item คูณ 2 ก็คือนำเอาข้อมูลสมาชิกในตัวแปร item นะครับไปคูณ 2 ก็จะได้ข้อมูลเป็น 2 ชุดนะครับผลลัพธ์จากการสร้างข้อมูลเป็น 2 ชุดนะครับผมก็จะให้เก็บลงในตัวแปร data ก็พิมพ์ตัวแปร data ออกมา ถ้าอยากจะได้ข้อมูล 3 ชุดนะครับก็เอา ตัวแปร item นะครับก็คือตัว tuple item เนี่ยไปคูณ3นะครับก็จะได้ข้อมูลอยู่ด้วยกัน 3 ชุด นะครับซึ่งเป็นข้อมูลเดียวกันนะครับก็คือ Python Java C Sharp Python Java C Sharp Python Java C Sharp ก็คือมีการทำซ้ำ3ครั้งนั่นเองโดยใช้ข้อมูลชุดเดิม